สวัสดีครับ นี้พามาดูต้นกล้านะครับ วันนี้มาเพาะต้นกล้า ผมก็ได้มาเพาะลงที่ทำใหม่นะครับ จะมี แลนบางที่ถ่ายไว้ดูรอบก่อนแล้วนะครับ นี่ก็ เพาะไปแล้วหนึ่งรุ่นนะ ตอนนี้มาเพาะรุ่นที่สองนะครับ รุ่นแรกนี้ก็ใกล้จะปลูกได้แล้วนะครับ ก็จะรออีกประมาณสัก5วันนะครับ เตรียมแปลงนะครับ นี้ ต้องรีบมาเพาะ ต้นกล้าก่อนเพราะว่าที่ผมเตรียมไว้เนี่ยมันเริ่มจะออกใบจริงแล้วครับ ก็เลยต้องรีบมาเพาะเพราะว่า ถ้าเราปล่อยให้ใบจริงออกเนี่ยไอ้รากข้างล่างเขาจะแตกแล้วนะมันจะไม่เป็นเส้นตรงนะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับเนี่ย เส้นตรงนี้มันจะไม่เป็นเส้นตรงแล้วนะครับ มันจะเป็นเส้นแยกๆเนี่ยแล้วเราจะเพาะยากนะครับ แล้วก็ถ้าเราทำให้มันขาดเนี่ยมันก็จะชะงักจะโตช้านะครับก็เลยต้องรีบมาปลูกนะถ้าจะให้ดีต้องเป็นเส้นแบบนี้นะครับ พอดีเลยนะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะ เริ่มแตกแล้วนะครับ ก็เลยต้องรีบมาเพาะ เพราะว่าที่บ้านมีงานเยอะนะครับ มีงานศพมีอะไรต้องไปช่วยงานก็เลย ผัดมา2วันเองเริ่มแตกนะครับ ส่วนตัวเดิมก็นี่เลยนะครับ ไม่ยืดแล้วแหละ ตอนแรกๆที่ผมเพาะที่บ้านมันรู้สึกจะยืดนะครับ อันนี้เขาก็เริ่มกางใบได้โอเคขึ้นนะครับ แต่ยังมีปัญหาเรื่องดินเพาะอยู่นะ ผมผสมดินเพาะ ดูแล้วยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เพราะว่ามันยังโตไม่สม่ำเสมอนะ แต่ถ้าใช้พีทมอสเนี่ยโอเคอยู่ แต่มันมีราคาแพงนะตอนนี้ผมก็เลยผสมนะครับ ไป1ใน3เลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ใช้ได้อยู่ แต่มันลดต้นทุนไปเยอะ แต่ ที่บอกว่าไม่โอเคหมายถึงว่ามันโตไม่สม่ำเสมอกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ถือว่าโอเคนะ ดูปลูกแล้วมันก็ทรงก็โอเคอยู่ นะครับ แต่ยังไม่พอใจเท่าไหร่นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วผมก็ <laughs> อารมณ์อร่วยไปเยอะเลยนะครับ มันก็จะมีปัญหาเรื่องรากเน่าอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่า ผมใส่ปุ๋ยหมักไป1ใน3เลยเหมือนกันนะ มันน่าจะ เข้มข้นไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวต้องเบาลงไปอีกนิดนึงนะครับ โอเค มาดู ต้นเล็กนะครับ ที่เพิ่งเพาะไปเนี่ยถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็ ผมจะรอพรุ่งนี้นะ ค่อยรดน้ำให้เขาตั้งตัวก่อนนะครับ จริงๆแล้วเพาะเราก็รดน้ำมันก็ได้ แต่ปัญหาคือใบเขาจะ ติดกับดินนะครับ มันก็เลยจะ พุ่งช้านะครับ ที่ลองสังเกตดูนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ค่อยๆแต้มไปนะครับ ผมจะใช้ไม้แต้มแบบนี้นะครับ หรือไม่ใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้นะครับ ไม่ พูดผิด ไม่ใช่ไม้จิ้มฟัน หมายถึงว่าไม้เสียบลูกชิ้น โอเค พูดผิดอีกแล้ว นะครับ นี่แล้วเขาก็ประมาณนี้เลยนะครับ แต้มเข้าไปจึ๊บ แบบนี้นะครับ ดันเขานิดนึง เพื่อไม่ให้เขาล้มนะครับ ถาดหนึ่งก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ 15-20 นาทีเลยนะครับ อันนี้ยากนิดนึง จริงก็ต้องใช้สองมือประคองก็จะเร็วนะครับ แต่มีวิธีหนึ่งที่เร็วนะครับคือ หยอดเมล็ดไปเลยนะครับ ถ้าใครรู้ว่าเมล็ดของเรา ดีหรือเปล่านะครับ ก็ต้องไปใช้เม็ดเคลือบนะ จะได้สม่ำเสมอนะครับ แต่ค่อนข้างราคาแพงนะครับ เรา ลดต้นทุนในการซื้อเมล็ด ธรรมดานี่แหละ เรามาหว่านเรามาคัดต้นที่สมบูรณ์มาปลูกนะครับ ทำงานคนเดียวก็ต้องประหยัดเวลาด้วยนะครับ แต่ถ้าทำเป็นคู่มีเพื่อนทำหรือว่ามีแฟนทำด้วยนี่น่าจะสนุกนะ พูดคุยกันด้วยเล่นกันด้วยอย่างเงี้ย มันก็จะเพลินๆแต่นี้ทำคนเดียวเงียบๆเหงาๆนะ ทีก็เปิดเพลงบ้างฟังวิดีโอฟังอะไรนะครับ แต่ก็ร้อนนะ <laughs> ถ้าใครมี กระต๊อบหรือว่ามีอะไรอยู่ข้างๆเนี่ยเราไปทำในร่มแล้วเอามาวางตรงนี้จะโอเคก่อนนะตอนนี้ผมนั่ง ยืนแบบพรางแสงประมาณ 50% แล้วยังร้อนอยู่เลยนะ บวกกับหลังคาเรา <laughs> เป็นพลาสติกด้วยนะ <laughs> ก็ร้อนอยู่นะ โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวไปเพาะก่อนนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีตอนลงปลูกนะครับถาดนี้ นะครับชุดนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ